ครับสวัสดีครับสามารถครับจากเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทอง วันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่แปลง แปลงที่ห้านะครับนี่ครับเป็นแปลงที่สามนะครับที่ว่างเว้นจาก ตรงนี้นะครับ จากสามแยกตรงนี้มานะครับ แปลงที่แปลงที่สามแปลงที่สี่แปลงที่ห้านะครับแล้วก็แปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับห้าร้อยสามสิบสามตารางวานะครับหน้ากว้างมากนะครับสามสิบกว่าสามสิบสาม สามสิบสามเมตรนะครับสองแปลงนะครับขนาดพื้นที่เท่ากันนะครับ แปลงที่สี่แปลงที่ห้านะครับห้าร้อยสามสิบสามตารางวาเท่ากันแล้วครับแล้วก็แปลงแรกนะครับอยู่ตรงสามแยกนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตารางวานะครับเป็นสามแปลงสุดท้ายในพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ดินสวยมากเลยนะครับนี่ครับอยู่ใกล้โรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในพื้นที่นะครับบดินทร์เดชาสิงห์เสนีสี่นะครับ แปลงที่ดินตรงนี้นะครับที่เราเปิดขายนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียงวางดาว ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทแล้วก็ผ่อนห้าปีนะครับฟรีดอกเบี้ยครับห้าปีนี้ไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับ แล้วก็ ผ่อนขั้นต่ำนะครับผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับหรือว่าท่านลูกค้ามีเยอะมีมากจ่ายมากหมดไวครับ ลดต้นลดดอกนะครับ แล้วก็หลังจากห้าปีนะครับลูกค้าก็สามารถโปะได้หรือว่า จะยื่นกู้ต่อกับเราก็ยินดีนะครับ ใน จำนวนสามแปลงตรงนี้นะครับสามแปลงสุดท้ายในพื้นที่นะครับสนใจติดต่อสอบถามด่วนๆเลยนะครับติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับติดต่อคุณสามารถนะครับด่วนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ